สวัสดีครับท่านผู้ชม คือตอนนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันมีการทำ Affiliate กันหลายคนก็คงทำกันอยู่แล้วนะครับของรถผมมันก็ทำนะไอ้แบงค์เนี่ยตอนนี้มันทำ Affiliate ของ Shopee อยู่ คือผมเชื่อว่าหลายคนต้องมีแบบคนนู้นไปติดต่อทำ Affiliate อะไรเงี้ยเอาตรงๆนะ ถ้าผมจะต้องไว้ใจอะไรนิดนึงส่วนตัวของผมเฉยๆนะ ผมก็ไว้ใจ Shopee นะ เพราะว่าเราซื้อของกับ Shopee ประจำเพื่อนผมก็ขายของใน Shopee ลูกน้องผมก็ทำ Affiliate กับ Shopee กันด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ที่ดีคือ Shopee Affiliate เนี่ยเขาเพิ่ง partner กับ YouTube นะครับ เพิ่งเปิดตัวใหม่เลย YouTube Shopping Affiliate สำหรับสาย YouTuber โดยเฉพาะนะครับ พวกคุณสามารถทำคลิปนะครับ แล้วก็ติดแท็กผลิตภัณฑ์ในคลิปได้เลย อย่างเรารีวิวของใน YouTube เนี่ย หรือว่าท่านผู้ชมหลาย ๆ คนอาจจะมีการได้ทำ beauty blog ได้พูดถึงการใช้ของนู้นใช้ของนี้มันมีรีวิวกันเยอะ เราซื้อของอะไรทุกวันนี้ผมก็จะดูรีวิวจาก YouTube ก่อนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนกิ่งทองกับใบหยกอะทำมาเฮ้ยมันอยู่คู่กันแล้วดู happy นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงมันมีการรีวิวของใน YouTube อยู่แล้วนะ มีการพูดถึงของใน YouTube อยู่แล้ว หรือว่าบางทีเราอาจจะแบบนั่งโชว์ของบ้าง พูดถึงของสิ่งนู้นสิ่งนี้บ้างที่เรามาลองใช้เป็น story เป็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ติด Affiliate ของ Shopee ไว้ได้นะครับ Shopee Affiliate เนี่ยคือการแชร์ลิงก์สินค้า Shopee ลูกค้าคลิกซื้อสินค้าภายใน เจ็ด วันก็จะได้คอมมิชชั่นเลย ส่วนหนึ่งก็ดีสำหรับเจ้าของธุรกิจหรือว่ายูทูบเบอร์ อีกส่วนหนึ่งก็ดีสำหรับผู้บริโภคด้วยเพราะว่ามีการกรองมาแล้วนะครับ ผมแนะนำยูทูบเบอร์ทุกคนกรองมาก่อนนะ ไม่ใช่ว่าไปติด YouTube Shopping Affiliate มั่วนะ ผมแนะนำคืออย่างน้อยยูทูบเบอร์ทุกคนก็ควรจะไปเช็คให้ดีนะครับ ผู้บริโภคจะได้รู้สึกปลอดภัยนะครับ มันคือความเชื่อมั่นที่ผู้บริโภคเขามีให้กับยูทูบเบอร์กับอินฟลูเอนเซอร์หลายคนนะ อันนี้เราต้องมีความรับผิดชอบในจุดนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้บริโภคก็จะได้รู้สึกว่าเอออย่างน้อยเนี่ยเรามั่นใจได้ อย่างที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้มันมีคนมาแอบอ้างชื่อผม แล้วก็ไปโปรโมทของว่าผมไปใช้แต่จริงๆมันไม่เกี่ยวเลย ผมไม่ได้ไปใช้อะไรเขาไม่เคยเจอเขาด้วยซ้ำเนี่ย เพราะฉะนั้นก็มีคนถูกหลอกไปหลายคนนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้เขาเนี่ยถ้าผมใช้อะไรในการสร้างบ้านหรือซื้อของอะไรมา ผมก็จะบอกว่าอย่าไปฟังจากคนอื่นนะ ดูจากลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้แล้วกัน อย่างน้อยถ้าพอเรามาทำ Affiliate เสร็จปั๊บเนี่ย เราก็ได้กรองให้กับผู้บริโภคแล้ว ผู้บริโภคก็จะมีความมั่นใจในการซื้อของได้มากขึ้น แล้วก็ได้ของตามที่เราได้พูดถึงไปนะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์ที่มี Subscriber ถึง หมื่น คนเนี่ยก็สามารถทำ Affiliate ได้แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมโชว์เลยนะครับ หน้า Product จะเป็นแบบนี้ แล้วมุมมองตอนคลิก Product เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เวลาลูกค้าเนี่ยเขากดดูสินค้าเนี่ยก็จะไม่รบกวนในการดูวิดีโอเขาด้วย พอมีคนซื้อสินค้านะครับ ทางยูทูบเบอร์ก็จะได้รับคอมมิชชั่นเลย สมัครง่ายมากเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่หน้า YouTube Studio จากนั้นนะครับ คลิกเมนูสร้างรายได้ หากคุณมีสิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรม Affiliate นะครับ ก็จะขึ้นให้เห็น สามารถเปิดเริ่มต้นใช้งานและคลิกเปิดเรียบร้อย แค่นี้ก็เป็น Partner YouTube Affiliate กับ Shopee แล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนการแท็ก Product กันนะครับ ให้เข้าไปที่ YouTube Studio เลือกวิดีโอที่ต้องการแล้วเพิ่มรายละเอียด จากนั้นนะครับ เลือกติดแท็กผลิตภัณฑ์ สุดท้ายให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่ต้องการจาก Shopee แล้วให้กดเสร็จสิ้นครับ แค่นี้ก็ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีแล้วครับ ไม่ใช่แค่ยูทูบเบอร์ที่สามารถทำได้นะครับ คนทั่วไปก็สามารถทำได้เหมือนกัน แค่สมัคร Shopee Affiliate ผ่านในแอป Shopee สมัครง่ายมากนะครับ ไม่ถึง หนึ่ง นาที สมัครเสร็จลิงก์มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นลิงก์ที่ถูกต้องแล้วครับ เราก็แค่ทำคลิปนะครับ แล้วก็โพสต์สินค้า แล้วก็แปะแท็ก หรือว่าโชว์ลิงก์ให้คนไปกดซื้อตาม แค่นี้เราก็ได้ passive income แล้วนะครับ ถ้าใครที่อาจจะ work from home หรือทำงานที่บ้าน หรือว่า ทำคลิปวิดีโอลง YouTube แบบเป็นงานอดิเรกเงี้ย แล้วต้องการหารายได้เพิ่มผมก็ว่ามันเป็นวิธีที่หารายได้ได้ดีนะครับสำหรับ Shopee Affiliate ทุกคนนะครับจะมีดีลพิเศษกับ Shopee จะได้รับค่าคอมที่เพิ่มขึ้น สังเกตสัญลักษณ์ง่ายๆนะครับ Extra Com ที่หน้าสินค้าได้เลยนะครับ จะได้ค่าคอมเพิ่มขึ้นจากสินค้าชิ้นนั้น แล้วก็อันนี้มันไม่ต้องสต็อกของแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สมัครง่ายอนุมัติเร็ว อันนี้สำหรับยูทูบเบอร์นะครับ การแท็กตะกร้าสินค้าเนี่ยไม่ทำให้ปิดการมองเห็นของช่องอย่างแน่นอน เพราะทีมของ YouTube เองเนี่ยเขาก็รับประกันเลยว่าไม่ส่งผลกับการมองเห็นของช่องเรานะครับ เป็นผลดีด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า YouTube ตอนนี้เขาก็กำลังโปรโมทฟีเจอร์นี้อยู่ ทุกวันนี้เรากินอะไรเราซื้ออะไรคนก็จะชอบถ่ายคลิปลงอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้ไม่เสียโอกาสที่เราอาจจะมาหา passive income ได้นะครับ ทุกวันนี้ผมสั่งของอะไรเสร็จปั๊บผมก็ให้ลูกน้องผมรีบซื้อให้ผมใน Shopee หมดอะแล้วก็ผมก็ทำ YouTube อยู่แล้วนะครับแล้วผมเชื่อว่าเป็นโอกาสที่ดีของหลาย ๆ คนที่อาจจะแบบช่วงนี้เศรษฐกิจก็อาจจะไม่ค่อยดีมากหารายได้เพิ่มได้ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะท่านผู้ชมทุกอย่างถึงแม้อันนี้มันไม่มีการลงทุนอะไรเลยนะท่านผู้ชมควรตัดสินใจอะไรด้วยตัวของท่านผู้ชมเองนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีเห็นผมหรือยูทูบเบอร์คนอื่นแค่พูดแล้วเราทำตามเขาเลย ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมมีวุฒิภาวะพอที่จะมานั่งดูเองและตัดสินใจเอง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก อยากจะทำอะไรถ้าเวลาพร้อม หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็ตัดสินใจทำถ้าสมมติเราทำไปโดยที่เราแค่ทำตามเดี๋ยวผมไม่เห็นด้วยนะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองดูไปศึกษาดูลองติดต่อเช็คดูลองทำดู ผมว่ามันไม่มีอะไรน่าเสียหายนะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ทำทุกอย่าง พยายามดูแลกันเองแล้วกันนะครับ